ให้โรงเรียน
ครับ นะครับโรงเรียน
ให้กับเด็กๆอะไรที่ขาดแคลนนะคะ ก็ซื้อไป
อืม ครับ
ให้กับโรงเรียนได้ใช้ประโยชน์นะคะ
เกลจะเอาเหรอลูก
อาจจะเป็นอุปกรณ์ของใช้ในโรงเรียนก็ได้นะคะ
อืม
ท่านผอ.
อืม ครับ
ค่ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางสวัสดิภาพ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
องค์หลวงพ่อพุทธชินราชคุ้มครองตลอดเส้นทางนะคะ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณแม่นกด้วยครับครับสนับสนุนโรงเรียนรอบที่สองครับครับ
ค่ะ
ครับ นะครับมีแต่คนชม
สนับสนุนเสื้อ เสื้อสวย
ครับออกรายงานเลยครับค่ายวิทยาศาสตร์แล้วก็ลูกเสือดูงานนี่ครับ
ค่ะ
สีเขียวๆไปครับ
เขาจะงอมเนี่ยครับ
ฉันจะเป่านกหวีด
ตะโกนเลย
พี่เลี้ยงชวนออกไปเที่ยว
นี่ตรงอานะคะ
ไปเพื่อน
วันน
นี่คือี้
ปู่กับย่านั่งข้างกันปกติปู่จะเป็นคนขับรถ ก็เลยไม่ได้นั่งข้างกัน ดีเลยวันนี้อาหน่งมาทำให้ปู่กับย่าได้นั่งข้างกัน
ได้นั่งข้างกัน
ตำแหน่งผอรอประธานนี่นะ ประธานไม่อยู่ให้รองประธานมา
โอ้รู้ว่าถึงแล้วโอ้ตามบินปรับขนดินใส่ใหญ่เลย
ตรงนี้ทำเป็นบ้านหรือเป็นตึกแถวครับ
น่าจะเป็นบ้าน
ครับ
มีมาไหมคะ
มาส่งผอ.วิทยานะครับ
ค่ะ ใส่หมวก ใส่หมวกก่อนลูก
มาส่งผอ.วิทยานะครับ ยานกก็มาด้วย
ครับ
ชั้นชลาที่เท่าไหร่
ชานชาลาที่เท่าไหร่ไม่รู้
ลองมองเราสิ
เดี๋ยวรถยังไม่มามัน มาตอนบ่ายสาม
เขาจะมีบอก
ปู่ถามมิเกลจะกลับอำนาจเหรอ พี่เน่งปู่ถามว่ามิเกลจะกลับอำนาจเหรอ
ไม่เกี่ยวกับอำนาจไหมลูกไปกับอา โอ้ยไม่ไปอยู่กับย่านก
ไม่
โอ้ย
อยู่กับย่านก โอ
รักเดียว
้ โอเคครับ ไปเดินทางปลอดภัย
มาขอบคุณมากครับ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 
มีโอกาสจะไปเยี่ยมโรงเรียน
ครับวันนี้คิดถึงโรงเรียนครับอยู่ห่าง
ค่ะดีแล้วค่ะเดินทางปลอดภัย บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายอนุสิครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
บายบาย
เอ ว
บาย
เกมมองไม่บายแน่นี่ครับผม
เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบาย ถึงปู่สามย่าหน่อยด้วยไม่ต้องเป็นห่วงลูกๆหลานๆจะดูแลให้ดีที่สุด
ครับ
ไม่ต้องกังวล
ครับผมจะทราบข่าวเป็นว่า ที่ดีสบายดี
ค่ะสบายดี เห็นแล้วเนาะเห็นว่ามาอยู่
ครับเห็นว่ามาอยู่ยังไง
ค่ะ ไม่เหงาไม่เหงา ตกไม่ถึงดิน
ขอบคุณครับผม
พี่เลี้ยงเยอะ
ครับ ครับขอบคุณอีกทีครับ
ไปก่อนโชคดี
ครับ
มิเกลมาส่งอาค่ะ มิเกลมาส่งคุณอาค่ะ
พอถามว่าจะกลับอำนาจไหม
อ่า
กอดย่านกใหญ่เลยอ่ะ
บิดตัวเลย
เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะ ครับผม กร มังกร ใครชื่อมังกรนะ
จะไปแล้วจะไปแล้ว ไปเดินไปเดิน
ใครชื่อมังกรนะอ่ะเดินมาเดินมา <laughs> เดินยังไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าจะเดินเร็วอยู่เหมือนกัน
ว้าว ครับผม ครับผม ครับ ครับ อายอโอเคไหมคะ โอเค โอเคค่ะ ผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อาบน้ำยัง
อาบน้ำไหมคะ เมื่อวานคุยกับย่านกอยู่ เมื่อคืนนะคะ นั่งคุยกับย่านกอยู่ ทีนี้ว่า เจ้ากรเนี่ยเขาก็ยังไม่นอน เขาก็นอนคว่ำ ทีนี้ระหว่างที่คุยกับย่านกอะค่ะ เขาก็ขำ เขานึกว่าเราอะหยอกเขา ก็ขำตลอดเลยที่คุยแต่ละประโยคกับย่านก
แต่เราไม่ได้คุยกับเขา
แต่เราไม่ได้คุยกับเขา เราก็คุยกับย่านก ย่านกก็ชี้ ว่ามังกรอะขำ ก็เลยต้องคุยกับย่านกไป เหมือนคุยกับย่านกแต่ว่ามองลูกไปแล้วลูกก็คิดว่าเราหยอก ก็หัวเราะตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามังกรตอนนี้เนี่ยคือเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
ใช่
เปลี่ยนไป ในเรื่องการยิ้มนี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็คือถ้าใครเห็นในคลิปก็คือจะมี
เขาจะมีสโลแกนว่าเสือเสือยิ้มยาก
เสือยิ้มยากกับพี่มังกรหน้าเดียว
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเจอหน้าใครเขาก็จะยิ้มทักทายนะคะ ซึ่งแปลกจากแต่ก่อนมาก ช่วงนี้ถ่ายคลิปเห็นมังกรเขาไม่ค่อยยิ้มแต่จริงๆหลังกล้องอ่ะที่เราถ่ายไม่ทันนะคะ เยอะมากที่เขายิ้มทักทายเรา ก็เป็นอะไรที่ก็นั่งคุยกันอยู่ว่ามังกรเปลี่ยนไปตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
อืม
ยิ้มก่อนแม่สวยไหมครับ สวยให้หัวเราะ <laughs> อยู่นะ แม่สวยไหมครับ นะสวยให้หัวเราะ เฮ้ยเฮ้ย ครับ ครับผม ครับ เอาแม่ก่อนแม่ก่อนแม่
แห่
แม่ แม่ เอาแม่ก่อน มีคลิปหนึ่งเมื่อคืนเมดู แม่เขาก็บอกลูกให้เรียกแม่เนาะ เราก็ตั้งใจดู สรุป ลูกพูดว่าแม่บอกว่าแม่ แม่ซีลูกแม่ลูกพูดป๊าป๊า <laughs> พูดป๊าป๊า เขาพูดป๊าป๊า เอาพูดให้พูดแม่นะพูดป๊าป๊า ให้พูดแม่นะ พูดป๊าป๊าแม่ต้อง ขนของออกจากบ้านทันที <laughs> เมื่อเช้าดูคลิปย่านกนะคะ ที่ร้องเพลง ค่าน้ำนมให้ก่อนฟัง ก่อนเมย์ก็เห็นก่อนเขาก็ฟังแบบว่า ตาแบบมองย่านกเนาะเมย์ก็ นึกถึงเดี๋ยวนี้คือก่อนเขาจะ จริงๆเขาเป็นเด็กที่หูค่อนข้างจะไวไวมากๆเลย อย่างเช่น อย่างนอนที่นี่นะคะเราอาจจะได้ยินเสียงนกพิราบแบบเบาๆนะ ไม่ได้ดังมาก แต่เขาอะหลับอยู่เขาจะลืมตามาเลยแล้วเขาจะฟังเสียงนั้นอะทั้งๆที่มันเบามากก็เลยรู้สึกว่าลูกน่ะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรเนี่ยเขาจะสนใจมากๆเมื่อวานเห็นเมื่อเช้าเห็น เขาจ้องย่านกเวลากล่อม เนี่ยอย่าง <laughs> จ้องแม่แล้วก็ยิ้ม เหมือนกับเขาโตขึ้นเนาะพี่นิกเนาะโตขึ้นเยอะอยู่ ยิ้มป่ะลูกยิ้มให้แม่เหรอ <laughs> คุณน้อยกำลังเตรียมน้ำจะอาบน้ำให้นะคะ วันนี้อาโหน่งก็ไปเที่ยวข้างนอก อาโหน่งไปเที่ยวข้างนอกครับ เดี๋ยวปีหน้าโตขึ้นก็ เดินได้เนาะ ก็ไปเที่ยวกับอาโหน่งนะเดี๋ยวแม่อยู่บ้านโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเค ไหมครับ โอเค ไหมครับ
ตื่นแล้วมิเกล
มิเก ล
ร้องดังไหมพี่
ไม่อะค่ะไม่ร้องตื่นไปลืมตาเล่นอยู่
มิเกลมาให้แม่
อ๋อ มิเกลคะ
เคลียร์เล็บซะดีๆ เกลค่ะ จะไปเที่ยวไหนละวันนี้นะ ตัดเล็บค่ะ เกลใครอยู่ในจอ
ใครอยู่ในจอนะ
หืม
ใครอยู่ในจอเลย
ใครอยู่ในจอ
ในจอเนี่ย
ในมุมที่เขามองหน้าเราอะเนาะ
ในมุมที่แบบว่า
อ่าเขามองหน้าเราแล้วพี่รู้สึกยังไง
มิเกลเนี่ยเขามองหน้าพี่ใช่
อืม
เขา จะเงยหน้าขึ้น
อ่ะ
แล้วก็มองเราเนี่ยมันดูแบบว่า เหมือนว่าเขาเหมือนเขารู้เรื่องน่ะ
อืม
บางทีนะ FC อย่างบางทีผมนั่งคุยกับน้องเมย์อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเงยหน้าขึ้นนะฮะไม่รู้เขาจะเงยหน้าขึ้นไหม นะมิเกลนะ
เมื่อกี้ เงยหน้า
มิเกล มิเกลครับ มิเกลเนี่ยเขาจะเงยหน้าแบบนี้เลย FC ว่า พูดอะไรกันอยู่เหรออยากจะรู้อะไรเงี้ย
พูดอะไร ใช่ โอ้ยอันนี้ยาวมากเลยลูก
ต้องตัดเล็บนะเพราะว่า บางทีเขาจะชอบลูบหน้าเรา
เขายอมสัมผัส
รูป อยากสัมผัสรูปหน้า เมย์รูปหน้าย่านกรูปหน้าพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย
ขอนิ้วหน่อยค่ะ
มิเกลนะ เนี่ยเขาจะมองหน้าอย่างเงี้ยเงยหน้า
ขอนิ้วหน่อยค่ะ
ขึ้น เขาจะเงยหน้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รู้สึกดีนะที่เหมือนเขาสนใจ สิ่งรอบข้างอะไรเงี้ย
มิเกล how are you? มานี่เอามานี่ เอามานี่
กดตรงตานะ
เออ อ้าวมาเร็วมังกรมาเร็วมังกรมาเร็ว
จะค้านแล้ว
มังกรเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เร็ว
เมื่อกี้ไม่เห็นลุกเลย
คอโอ้ยปวดย่า
พยายามมาก
โชว์ย่าเหรอลูกเอามามามาหาย่าเร็ว มาเร็ว อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
พักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน อึ๊บเอาเอาเอา
อ้าวมิเกลก็จะเลียนแบบแล้ว
คือไหม <laughs>
ไม่ยอมแพ้เลยไม่ยอมแพ้มังกร
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย
โอ้ ทำโทษขี้เกียจลุก ขี้เกียจลุกเลยโดนทำโทษเลยมังกรงงเลยลุกเลย
มองหน้าย่า
มิเกลสู้อ่ะมิเกล
มิเก
ปู่เชียร์มิเกลอ่ะ
ล มิเกล เอ๊ะ
อะไรมิเกลท้าทายมิเกล
ทำไมมองหน้าย่าลูกมังกร เหนื่อย
เหนื่อยละ ได้ฟุบเดียว
เอาอึ๊บอึ๊บ
อ่ะโชว์ย่าหน่อยเร็ว
ใช้เสียง
พลังงาน
ช่วย
ใช้เสียงเบ่ง
อึ๊บไป อึ๊บไปเร็วเร็ว
นี่
อึ๊บอึ๊บ
ตายแล้วนะ
ไปแล้วไป
ได้แล้ว
เออ
แล้วไปแล้ว
ประสบความสำเร็จแล้ว
ไปแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว CEO ไปได้แล้ว
บางมิเกลก็ไม่ยอมแพ้นั่นนะดูแล้ว
นี่
มิเกลโอ้ใกล้ละใกล้ละ
นี่ นี่
อืม
นี
ธรรมดาครับธรรม่ดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อึบ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บึอึ๊บอึ๊บ
อ บ
อึ๊บ เอาไม่เกี่ยวมั่งไม่เกี่ยวมั่งลูกเร็ว
มองแล้วมองกล้องแล้วมองกล้อง
นี่นี่
เออเดี๋ยว
นี่
อ๋อ
โอ้
โอ้
ใช้เสียงเยอะไหมลูกใช้พลังเยอะไปไหมลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึบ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 อ
อึ๊ บ
มองดูคนนั้นมองกล้อง
ึบอึบ
อาติ๊ก
อึ๊บ
มองกล้องเอามองแต่กล้องเอาเห็นมองแต่กล้องคนเนี้ย
อ่ะ ไอเกล
ฮะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โห
อาติ๊ก
โอ้โหเก่งมาก เก่งมากครับมองหน้ายา
โอเคยกตูดยกตูด เออเอาละเอาละ
ย่าจะช่วยไหม
เอา
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เสียงดังให้ย่าอุ้มแล้วหันหน้าไปแล้ว
มาเร็วเร็วเร็วมาหาย่าหาย่า เร็วหาย่า
มิเกลก็ไม่ยอมแพ้ฮะนี่ หนึ่งสองอึ๊บเออหนึ่งขึ้นอึ๊บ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  หนึ่งสองอึ๊บ
มาเมื่อยแล้ว
อึ๊บ
เมื่อยแล้ว
อึ๊บ
โอ้โห โอ้โห หาย่าเหรอลูกถึงย่าแล้ว
สุดยอด
ถึงย่าแล้ว
สุดยอดพลังจริงๆ
อึ๊บ
โอ้โห
อึ๊บ
จริงจริง
มิเกล
จริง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 
มิเกลมาทางนี้มิเกล
สบายใจละมีคนอุ้มละ
เอ๊ะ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 มองแต่กล้องคนนั้นไม่มองคนละ
มิเกล
แล้วไปก่อน ว้าได้แล้ว
ใครอาบน้ำก่อน
นั่นอาบแล้วค่ะ
อาบแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวมิเกล